คนมันจะเข้ามา แต่ถ้าเกิดเรา
And action.
เย้
สวัสดีครับทุกๆคนเป็นไงกันบ้างอ่าเข้ามาเลยนะครับ วันนี้ผมจะมาแชร์เรื่องที่ คนส่วนใหญ่ไม่รู้ครับ หรือรู้แล้วแต่อาจจะยังไม่ได้ทำครับ เรื่องนี้สำคัญกับชีวิตคุณมากครับ เพราะว่าเป้าหมายทุกอย่างของคุณวันนี้จะสำเร็จอย่างแน่นอน topic วันนี้ครับเราจะมาเรียนรู้เรื่องงานเสร็จเร็วขึ้นสามเท่า ถ้า คุณเข้าใจสามเรื่องนี้นะครับ ใครเข้ามาแล้วนะครับ แล้วอยากจะกดแชร์ให้เพื่อนๆ ได้รู้ว่า เฮ้ย ไอ้สามเทคนิคเนี่ยจะทำให้คุณยกระดับงานเสร็จขึ้นสามเท่าทำอย่างไรดี เรามาดูกันเลยนะครับ โอเค อ่าอย่าลืมนะแชร์กันด้วยครับ แชร์รัวๆเลย ถ้าเพื่อนๆทุกคนอยากจะให้ คนที่เรารู้จักแฟนของเรา หัวหน้าของเรา ภรรยาของเรา พ่อแม่ของเรารู้เรื่องนี้ครับ จะต้องแชร์ แชร์และแชร์ครับ ก่อนอื่นแนะนำตัวก่อนครับ ผม Dr.Ohm Time Management Expert ผู้เชี่ยวชาญด้านการจัดการเวลาครับ วันนี้จะมาแชร์สามเทคนิค ทุกคนพร้อมไหมครับ
พร้อม
อ่าถ้าพร้อมแล้วนะครับ เทคนิคแรกครับ เทคนิคแรกเลยนะ มันคืออะไร พร้อมไหมพร้อมไหมเทคนิคแรกครับ มันคือความเชื่อครับ มันอยู่ในนี้ฮะทุกคน ความเชื่อเนี่ยสำคัญยังไงครับ เมื่อเราตั้งเป้าหมาย สมมติเราอยากจะทำอะไรอย่างหนึ่งใช่ไหม เช่น อยากจะมียอดขาย หนึ่งพันห้าร้อย ล้านภายในปีนี้ แต่ครับ ถ้าความเชื่อของเราอ่ะ มันไม่เกิดอ่ะ เราไม่เชื่อมันอ่ะ จะเกิดอะไรขึ้นฮะ ใช่ครับทุกคน เราก็จะ ไม่สู่เป้าหมายนั้น เราก็จะทำไม่ได้ครับ เพราะฉะนั้น เริ่มต้นที่ความเชื่อของคุณเลย ความเชื่อสำคัญมากครับ ว่าเชื่อว่าอะไรล่ะ มีคนถาม Dr.Ohm จะเป็นของผมครับ คือจบปริญญาเอกที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ จบปริญญาโท ที่เยอรมัน สิ่งนี้ครับเป็นสิ่งที่มันทำให้ผมภูมิใจมากๆเลย ว่าผมทำสิ่งนี้ สำเร็จ ผมหลับตาผมเห็นเลยครับว่าตอนที่ผมรับปริญญาปริญญาเอก ที่สวิสฮะคุณพ่อคุณแม่ มาให้มาร่วมงานรับปริญญาครับ แล้วก็เขาดีใจขนาดไหน ผมมีความภาคภูมิใจขนาดไหน วินาทีนั้นครับพอผมจำได้ครับ ผมเริ่มเอา สถานการณ์นั้นนะฮะเข้ามาสอดแทรกใส่ว่าเฮ้ยขนาดใน situation นั้นนะครับในเหตุการณ์นั้นน่ะมันยากขนาดไหนแต่ผมฮะแต่ผมยังทำได้เลยคราวนี้แหละครับเมื่อเราสามารถย้ายความมั่นใจของเราเข้ามาเราจะมีความเชื่อครับว่า we can do it เราสามารถทำมันได้
อืม
และนั่นครับคือเทคนิคแรกที่อยากจะให้ทุกคนครับว่าเชื่อครับเชื่อว่าเราสามารถทำได้ we can do it we can do it ครับนะฮะใครคิดว่าเราสามารถทำได้นะฮะพิมพ์เข้ามาเลยในคอมเมนต์นะครับ we can do it เราทำได้ครับเราทำได้อ่านะครับพิมพ์มาเลย
ถ้าเราถ้าเราพูดแบบนี้บ่อยๆเราจะทำได้ใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับเราถ้าเราพูดสิ่งนี้บ่อยๆเราพยายาม visualize พยายามหลับตาแล้วเห็นภาพครับว่าความสำเร็จของเราอ่ะมันเป็นแบบไหนเราจะสามารถทำมันได้ครับ we can do it นะฮะ
อย่างอย่างน้อยมันก็ดีกว่าคิดว่าทำไม่ได้ใช่ป่ะ
นั่นคือ โหเนี่ยแน่นอนเลยครับ
ใช่ไหมเออ
คือตอนเราคิดแล้วเวลาเราคิดว่าเราทำไม่ได้ครับมันก็จะไม่ได้เราก็จะไม่หาวิธีการที่จะไปถึงเป้าหมายนั้นอืมก็จะ
หมดแรงตั้งแต่คิดว่าทำไม่ได้แล้วเหมือนยอมแพ้ใช่ป่ะ
ใช่เลยมันยอมแพ้
อ่า อืม
มันเราไม่สามารถจะคิดวิธีการไปต่อแล้วเพราะว่าใจเรามันไม่ไปแล้วครับเพราะฉะนั้นถ้าเราคิดว่าเราทำได้เราจะหาวิธีการอะไรก็ตามครับที่เราสามารถทำสิ่งนั้นได้อย่างแน่นอน
อืม อืม
อืมนะฮะโอเคเข้า
หรือว่าอีกอีกอันหนึ่งที่ที่เรียนกับ Dr.Ohm ที่ Dr.Ohm Dr.Ohm บอกว่าให้ลองนึกถึงว่าไอ้ความสำเร็จเล็กๆที่เคยทำมา
อืม อืม
เอ้ยเราก็ทำได้นี่นะชอบเทคนิคอันนี้มากเลยของ Dr.Ohm อ่ะ
อืม ครับ
อืม
ใช่ครับเพราะว่าในเทคนิคเล็กๆที่ที่ผมให้วันนี้ครับมันเป็นแค่ส่วนหนึ่งนะเอ่อที่เราจะมาเรียนแบบคอร์สฟูลอ่านะครับเทคนิคแรกที่บอกเอาความสำเร็จเล็กๆน้อยๆเนี่ยแหละที่เรามีซึ่งผมเชื่อครับว่าทุกคนมีอยู่แล้วคราวนี้อยากจะให้ทุกคนครับลองพิมพ์มาว่าเฮ้ยไอความสำเร็จเล็กๆของเราเนี่ยเออมันมีอะไรบ้างอ่ะพิมพ์มาได้เลยนะครับอาจจะเป็นตั้งแต่แบบเล็กๆเช่นแบบได้เกรดสี่ตอนเด็กๆจบปริญญาตรีสอบเข้ามหนึ่งได้สามารถเข้าในบริษัทมหาชนได้ สามารถขึ้นเงินเดือน สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามารถออกมาจากงานประจำแล้วก็ทำฟรีแลนซ์ของเราได้ เล็กๆน้อยๆแบบนี้แหละครับที่อยากจะให้ทุกคนลองกลับเขาเรียกว่า date back ไปเนาะกลับถอยหลังไปแล้วลองมองเห็นภาพตัวเองครับว่าเฮ้ยณวินาทีนั้นน่ะณตอนนั้นน่ะณสถานการณ์นั้นน่ะเรายังทำได้เลยทำไมตอนนี้เรายังทำไม่ได้ล่ะใช่ไหมครับอืม
คุณวลังกูลบอกว่าพี่สอนผมเยอะมาก
อืมขอบคุณครับ
แล้วก็
ยินดีครับ
ครูชูลี่บอกว่าจีบแฟนได้สำเร็จ
น้องว่า อ๋อขอบคุณครับชินอ๋อคุณจูลี่บอกว่าจีบแฟนในสำเร็จใช่ครับ ใช่เลยตอนที่เราบอกว่าเฮ้ยมันเนี่ยมันความเล็กๆน้อยๆที่คุณจูลี่บอกเลยว่าเฮ้ยมันเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆที่เฮ้ยเราทำสิ่งนั้นแล้วสำเร็จน่ะเออทำไมทำไมตอนนี้เราเรายังแบบบางทีเรายังคิดว่าเฮ้ยเราทำไม่ได้ครับเพราะว่าสิ่งง่ายๆแบบนี้ครับมันคือความสำเร็จเล็กๆของเราที่มันจะค่อยๆเก็บ นิดผสมน้อยเก็บนิดผสมเก็บไปเรื่อยๆครับจนความมั่นใจเราอะเต็มเปี่ยม แล้ว mindset หรือความเชื่อของเราครับมันจะเปลี่ยนไปด้วยครับเมื่อเราคิดว่าเราทำได้ เพราะฉะนั้นให้กำลังใจทุกคนครับว่า ทุกคนทำได้ถ้าทุกคนมีความเชื่อว่าทุกคนทำได้ นะครับยอดเยี่ยมเลยยอดเยี่ยมเลยอ่า
โอเค ทักทายเพื่อนๆกันอยู่
อ่าสวัสดีครับโอ้สวัสดีครับคุณชูลี่โอ้สวัสดีครับอาจารย์บัณฑิตขอบคุณครับ โอเคครูชูลี่บอกเฮ้ย I can do it ยอดเยี่ยมเลยนะครับอ่าครูวูดดี้ด้วยโอ้สอบติดจุฬานะครับอ๋อสอบติด จุฬาด้วยนะครับเห็นไหมมันเป็นความสำเร็จเล็กๆน้อยๆครับที่เรา บอกตัวเองครับว่าเฮ้ย เนี่ยแหละคือความสำเร็จของเรา อย่าลืมครับความสำเร็จประเภทนี้แหละครับเราเก็บ เราเก็บเอามาเก็บเอามาเก็บเอามาแล้วก็สั่งสมนะฮะได้ความเชื่อใหม่ของเราว่าเฮ้ย ฉันจะทำให้เสร็จฉันจะทำให้ได้นั่นเองนะฮะโอเคนะฮะตบมือให้ตัวเองหน่อยยอดเยี่ยมเลย
เอ๊ะเทคนิคพวกนี้มันเป็นเทคนิคแบบสากลเป็นระดับโลกเลยไหมคะที่ Dr.Ohm เรียนมา
ใช่ครับเทคนิคนี้ครับเป็นศาสตร์ที่ผมไปเรียนมาจากปริญญาเอกเลยครับนะที่มันกล่อมตัวเองนะครับบอกตัวเองเปลี่ยนความเชื่อตัวเองครับว่าเฮ้ย ความสำเร็จเล็กๆน้อยๆนี่แหละ ถ้ามันเก็บเล็กผสมน้อยครับแล้วเราเปลี่ยนความเชื่อตัวเองครับว่าเราสามารถทำมันได้อะ โอ้โหเราจะหาวิธีการทุกสิ่งอย่างครับ แล้วเราจะเอากระบวนท่าที่เราเกิดตั้งแต่เกิดมาครับจนถึงปัจจุบันอะ สิ่งที่เราเรียนรู้มาจากอาจารย์หลายๆคนจากมหาลัยจากชีวิตของเราเองที่ เราจะเก็บเล็กผสมน้อยนะครับแล้วเราจะเปลี่ยนความเชื่อใหม่เติมความสำเร็จของเราเล็กๆน้อยๆเนี่ยเข้าไปแล้วจะกลายเป็นตัวเราในเวอร์ชันที่แบบดีสุดๆแล้วก็ทำอะไรก็สำเร็จเพราะว่าเราเชื่อครับว่าเราจะทำสำเร็จ we can do it
อืม
อ่าคราวนี้
บอส มีฟอสอะไรบ้าง
คราวนี้ครับไปต่อเลย หนึ่ง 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 หนึ่งเรียบร้อยแล้วเนาะเราไปเทคนิคที่สองกันเทคนิคที่สองครับพอเราได้ความเชื่อที่ เราเชื่อตัวเองแล้วว่าเราสามารถทำได้เทคนิคที่สองครับทุกคน เทคนิคที่สองคือเราจะต้องตั้งเป้าหมาย
อืม
เออถ้าสมมตินะเราขับรถฮะทุกคน ลองคิดภาพว่าเราขับรถแล้วเราขับวนไปวนมาไม่รู้เลยครับว่าเราจะไปไหน จะถึงไหม
ก็ไม่รู้ถึงไหน
ไม่เออไม่ถึงใช่ไหมฮะถ้าเราบอกว่าเฮ้ยเราขับรถตอนนี้เราอยากจะไปเชียงใหม่ เราเริ่มเห็นภาพแล้วใช่ป่ะว่าเฮ้ยเป้าหมายที่เรากำลังจะไปอ่ะ คืออะไร คือที่ไหน ถ้าเราไม่มีเป้าหมายเราก็จะสเปะสปะไปเรื่อยๆครับ
อืม
อ่าเพราะฉะนั้นเป้าหมายสำคัญมากๆแล้วคำถามต่อมาเฮ้ย Dr.Ohm แล้วเป้าหมายอ่ะเราจะตั้งเป้าหมายยังไงดีอ่ะอืม เป้าหมายครับต้อง smart อ่าคำว่า smart นะครับ S M A R T smart ย่อมาจากอะไรบ้างตัวแรกครับตัว S คือความ specific หรือเฉพาะเจาะจงครับการตั้งให้เฉพาะเจาะจงเป้าหมายที่เฉพาะเจาะจงยกตัวอย่างเช่น ผมบอกว่าผมอยากจะได้ ผู้ติดตาม หนึ่งแสน คนภายในสองเดือนนี้ เจาะจงไหมฮะเจาะจงเรียบร้อยเลยว่าเฮ้ยเราอยากจะได้ยอดผู้ติดตาม หนึ่งแสน คน specific เจาะจงเรียบร้อยต่อมาครับ measurable หรือว่า วัดผลได้ นะวัดผลยังไงอ่ะก็ หนึ่งแสน ผู้ติดตามภายในสองเดือนนี้ เห็นไหมครับมันวัดผลได้มันมี deadline ครับทุกคนต้องมี deadline เนาะว่าเราจะ มี deadline ในการที่จะ สำเร็จเป้าหมายสำเร็จเป้าหมายของเราอย่างไรอ่านั่นคือตัว M measurable เนาะตัวต่อไปครับ achievable คือมันจะต้องเป็นไปได้ครับคือมันไม่ได้ยากเกินไปถ้ายากเกินไปเกิดอะไรขึ้นทุกคน เราก็จะแบบบางทีเราก็จะท้อครับหรือบางคนตั้งเป้าหมายง่ายเกินไปก็มีนะคือ achievable คือมันไม่ได้ยากครับแล้วมันก็ไม่ได้ง่ายเกินไปนะครับการที่ไม่ได้ยากเกินไปเราจะไม่ได้ท้อเนาะหรือถ้าเราตั้งง่ายเกินไปเกิดอะไรขึ้นครับโหบางทีมันก็ชิลเกินไปอ่ะเออนะฮะบางทีพยายาม stretch ตัวเองพยายามเอาตัวเองออกจากกล่องของเรานะฮะโอเคนั่นคือ achievable นะฮะตัว A เนาะต่อไปครับตัว R R ครับคือ relevant relevant คืออะไรครับ คือต้องเกี่ยวข้องกับเป้าหมายของเรา ผมยกตัวอย่างนะ ผมบอกว่า เฮ้ย ผมอยากได้ยอด subscriber ยอดผู้ติดตาม หนึ่งแสน คนภายใน สอง เดือนนี้ แล้วกิจกรรมที่เราจะทำอ่ะ มันก็คือการทำคอนเทนต์ ดูว่าผู้ติดตามเนี่ยของเราอ่ะชอบช่องอะไร ชอบเนื้อหาอะไร เราก็ทำแบบนั้นนะฮะ อันนี้คือความเกี่ยวข้องกับเป้าหมาย เพราะฉะนั้นอย่าลืมเราต้องมีเป้าหมาย เรามีความเกี่ยวข้องด้วยว่ากิจกรรมที่เราจะทำอ่ะ มันจะต้องเกี่ยวข้องกับเป้าหมายของเราจริงๆ และสุดท้ายครับคือ time base ตัว T ครับ สุดท้ายคือ time base time base คืออะไรครับ คือการที่เรามี deadline ที่ชัดเจนอ่านะครับ เช่น หนึ่งแสน ซับภายใน สอง เดือนนะครับ นั่นคือการเซตเป้าหมายแบบ smart เรามาทบทวนกันดีกว่าเนาะ ตัวแรกครับตัว S คือเฉพาะเจาะจงอ่าตัว M ครับคือมีตัววัดผลที่ชัดเจนภายใน สอง เดือนนะฮะ แล้วก็ หนึ่งแสน ซับ ตัว A ครับ achievable คือสามารถไม่ได้ยากเกินไป แล้วก็ไม่ได้ง่ายเกินไปนะครับ ตัว R ครับ relevant หรือความเกี่ยวข้อง มันจะต้องเกี่ยวข้องกับเป้าหมายเรา และส่วนสุดท้ายครับ T หรือ time base คือมีกำหนดเวลาที่เราจะทำเป้าหมายนี้ได้ชัดเจนนะครับ และนั่นคือวิธีการตั้งเป้าหมายแบบ smart นั่นเอง
แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าอะไรแบบว่ามันไม่ง่ายไปไม่ยากไปความพอดีมันอยู่ตรงไหนอะ
โอเค อยากคนส่วนใหญ่ครับ ขอบคุณสำหรับคำถามเนาะ เฮ้ยมัน แล้วเราจะรู้ได้ไงอ่ะว่ามันไม่ได้ยากเกินเป้าเป้าที่เราตั้งอ่ะ มันไม่ได้ยากเกินไป แล้วมันก็ไม่ได้ง่ายเกินไป ให้เราครับ คนส่วนใหญ่ครับ จะตั้งเป้าหมายง่าย ง่ายเกินไป ผมยกตัวอย่างแล้วกันนะ ผมบอกว่า เฮ้ย ผมอยากได้ยอด ได้ยอดเพิ่มอีกประมาณ หนึ่งพัน พยายาม stretch ตัวเองออกไปครับว่า เฮ้ย ตอนนี้เราก็เฮ้ยมียอดเท่านี้แล้ว เราอยากจะได้เพิ่มขึ้นอีกสักนิดนึง เพิ่มไปอีกประมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ฮะ จากสิ่งที่เราตั้ง อันนี้แหละมันเป็นการแบบ stretch ตัวเองออก เหมือนยืดตัวเองครับว่า เฮ้ย เป้าหมายที่เราตั้งอ่ะ มันจะยืดออกนะฮะ โอเค คราวนี้กลับมาที่คำถามว่า เฮ้ย คนส่วนใหญ่ใช่ครับ จะตั้งเป้าหมายที่ง่าย อ่า คราวนี้ครับ พยายาม stretch ตัวเองก็คือบวกไปอีกประมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วเราจะได้เป้าหมายที่มันกลมกล่อมเข้ากับเราพอดีพอดีเลยครับ อืม ใช่ครับ อ่ะ และนั่นคือวิธีการตั้งเป้าหมายนั่นเองนะครับ อย่าลืมเอาไปปรับใช้เนาะ
แต่ว่าคนส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยเก็ตอะแบบขยับไปยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ฉะนั้น อืม
สามสิบเปอร์เซ็นต์ บางทีเขาก็แบบว่าไม่ไม่แน่ใจอะ
อืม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  อ๋อ โอเค
อันนี้ดรมีมีคอร์สที่สอนไหมคะมีแบบว่ามีระบบวิธีการช่วยคิดไหมว่าเพราะว่าบางคนก็อาจจะ เอ่อสิบเปอร์เซ็นต์ก็ได้นะสำหรับ
อืม
คนที่เขาอาจจะไม่ได้แบบว่าเคยตั้งเป้าหมายมาก่อน
อืม
ใช่ไหมหรือว่าไม่เคยไม่เคยออกจาก comfort zone มาก่อนเลยบางทีแบบว่าสามสิบเปอร์เซ็นต์ก็อาจจะ
อืม
บางคนก็อาจจะมองว่ายากไปเนาะ
อืม
อันนี้ดรโอมีคอร์สที่ที่สอนอะไรเกี่ยวกับพวกนี้ไหมคะที่ที่แบบเรียนมาจากสวิตอะค่ะ
ครับ ก็จริงๆครับในคอร์สที่ผมจัดตอนนี้นะครับ ก็คือจะเป็นคอร์สเกี่ยวกับการตั้งเป้าหมาย แล้วก็จัดการเวลาของตัวเอง ที่จะที่ทุกคนจะสามารถเอาไปใช้ได้เลย ถ้าเรามาเข้าคอร์สนี้นะครับ คอร์สของเราจะมีอยู่ สาม รูปแบบด้วยกันอ่าคอร์สรูปแบบแรกครับ เป็นคอร์สแบบ coaching เจอหน้าตัวต่อตัวเลยฮะ ที่จะมาเจอกับ Dr.Ohm โดยตรงนะครับ
private coaching ใช่ไหมคะ
private coaching ตัวต่อตัวนะฮะ แล้ว คอร์สนี้ครับ ราคาเต็มอยู่ที่ เก้าหมื่นเก้าพัน แต่วันนี้แล้วเฉพาะวันนี้เท่านั้นครับ ถ้า เพื่อนๆ หรือผู้บริหาร หรือใครก็ตามที่สนใจคอร์สนี้ฮะแล้วทัก ในช่องแชทนะครับ หรือ ไลน์ แอดนะครับ at ดรโอม นะครับ at dr o h m อ่าทักมานะครับ ทักมาก่อนนะครับ คุณจะได้ส่วนลดพิเศษครับ จาก เก้าหมื่นเก้าร้อย เหลือ ห้าหมื่นเก้าร้อย โหลดเยอะมากนะครับวันนี้ แล้ววันเดียวเท่านั้น ถ้า คุณเพียงทักเข้ามา อันนั้นคือรูปแบบแรกครับ คือ coaching one to one ตัวต่อตัวครับ รูปแบบที่สองนะฮะ คือแบบออนไลน์ นะคือแบบออนไลน์ครับ แบบออนไลน์ก็คือใน Zoom หรือใน ไลน์ Call นะฮะ ที่ coaching ตัวต่อตัวเหมือนกันนะครับ ราคานี้นะฮะจาก เจ็ดหมื่นเก้าร้อย ถ้าทักมาวันนี้เช่นเดียวกันนะครับ ลดเหลือ สามหมื่นเก้าร้อย บาท นะนะครับ แล้วรูปแบบที่สามครับ คืออูใครไม่ว่างไม่อยากจะ online coaching อยากจะมาเรียนแบบออนไลน์นะครับ ที่มันมีวิดีโอที่ผม record ไว้นะครับ สี่ชั่วโมง สี่ชั่วโมงเลยนะครับ ซึ่งเราเลือกเรียนได้ตลอดชีวิตเลยนะฮะ ราคานี้นะครับจาก เก้าพันเก้าร้อย ครับ อ่า ตอนนี้เหลือ ห้าพันเก้าร้อย ถ้าเราทักมาที่ ไลน์ โอ เอ at ดรโอม ครับ อ่า ใครสนใจก็ทักมาได้เลยรัวๆนะครับ วันนี้เท่านั้น วันนี้เท่านั้นจริงๆครับ อ่า พร้อมต่อไปไปต่อแล้วเนาะ พร้อมไปต่อแล้วนะ นะครับ นั่นคือเทคนิคที่สองที่บอกว่าตั้งเป้าหมายต้องตั้งแบบไหนนะฮะ ถ้าใครอยากจะตั้งเป้าหมายให้แบบหัวให้ผมลงลึกมาตัวต่อตัวของผมเลยนะฮะ แล้วผมจะช่วยตั้งเป้าหมาย แล้วเป้าหมายนี้คือไม่ได้แค่วางไว้บนหิ้งนะ เราจะ track กันแล้วแบบให้เกิดขึ้นจริงๆเลย นะให้เกิดขึ้นจริงๆอย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ โอเคไหมครับอ่างั้นเราไปเทคนิคที่สามกันดีกว่าเทคนิคที่สามครับเทคนิคที่สามเนาะ พอเราตั้งเป้าหมายเสร็จละ เทคนิคที่สามคือการลงตาราง อ่าลงตารางคำถามคือโอ๊ยลงตารางมันจะช่วยอะไรเราลงตารางครับมันเป็นเหมือน commitment เป็นเหมือนตัวที่บอกเราครับว่าเฮ้ยเราจะทำเป้าหมายสิ่งเนี้ย ตาม step วันนี้เวลานี้นะฮะจะทำตามวันเวลานั้นๆการ วางตารางลงไปครับมันสำคัญกับเรายังไงครับมันสำคัญมากๆเลยครับว่าถ้าเราไม่ลงตารางไป สังเกตว่าเราจะมีสิ่งรบกวน เยอะแยะมากมายเลยนะฮะเดี๋ยวคนนี้จะขอให้ช่วยเดี๋ยวเพื่อนพาไป เที่ยวตรงโน้นเดี๋ยวเพื่อนชวนกินนี่เดี๋ยวไปเล่นเกมเดี๋ยวโซเชียลมีเดีย เยอะแยะมากมายครับถ้าเราไม่ได้ลงตาราง เนี่ยแหละครับคือสิ่งรบกวนที่จะเกิดขึ้นแล้วจะทำให้เรา ไม่ไปถึงเป้าหมายที่เราวางเอาไว้นั่นเองนะฮะเพราะฉะนั้นสำคัญมากๆสำคัญมากๆเลยนะครับนะเพราะฉะนั้นการวางเป้าหมายก่อนที่เราจะวางเป้าหมายว่าสิ่งไหนเราจะทำก่อนสิ่งไหนเราจะทำหลังเราจะใช้ อันนี้ฮะชื่อว่า Eisenhower Matrix หรือถ้าเรียกเป็นภาษาบ้านๆครับคือตาราง คือตาราง เรียงลำดับความสำคัญของเรานั่นเองนะฮะเราจะเรียงตารางลำดับความสำคัญออกมาเป็นสี่ช่องด้วยกันเนาะโดยนะครับ criteria ของมันนะครับก็คือ ตารางที่เราบอกว่ากิจกรรมไหนสำคัญแล้วก็กิจกรรมไหนเร่งด่วนมีสองกิจกรรมนะฮะโอเคซึ่งช่องแรกนะครับมันคือกิจกรรมที่สำคัญแล้วก็เร่งด่วนอ่าผมยกตัวอย่างแล้วกันเนาะกิจกรรมสำคัญและเร่งด่วนก็คือกิจกรรมที่เฮ้ยเราต้องส่งงานลูกค้า วันนี้ละ มันเหมือนแบบกิจกรรมที่แบบไฟลนก้นนั่นเองนะฮะเนาะหรือประเภทที่สองนะครับประเภทที่สองคือกิจกรรมที่สำคัญแต่ไม่เร่งด่วนอ่ากิจกรรมนี้เราจะต้องเริ่มวางแผนละเช่นออกกำลังกายลดไขมันใช่ไหมฮะอืมแล้วก็กิจกรรมประเภทที่สามครับคือกิจกรรมเขาเรียกว่าไม่สำคัญและเร่งด่วนฮะ กิจกรรมนี้ครับยกตัวอย่างเช่น การตอบ งานแอดมินต่างๆเราสามารถจ้างคนนะฮะให้ช่วยเหลือเราได้
กวาดถูบ้าน
อ่าเช่น เออเช่นกวาดถูบ้านเราก็อาจจะจ้างแม่บ้านมาอะไรเงี้ยนะครับแล้วกิจกรรมสุดท้ายครับคือทั้งไม่สำคัญด้วยแล้วก็ไม่เร่งด่วนด้วยทั้งสองอันเลยนะครับกิจกรรมนี้ครับควรตัดทิ้งควรตัดทิ้งนะฮะยกตัวอย่างเช่นอาจจะไถโซเชียลมีเดียโอ้
อ่า เมาเรื่องชาวบ้าน
เมาเรื่องชาวบ้านทั้งวันทั้งคืนคือทำได้นะแต่ว่าพอทำไปถึงแบบถึงถึงเพดานอ่ะอูมันจะมันจะเสียเวลาเป็นกิจกรรมที่เสียเวลานะครับเพราะจะตัดได้ตัดโอเค และนั่นฮะคือแค่เทคนิค สาม เทคนิคเองฮะที่เราจะมาเรียนรู้กันแต่คอร์สคอร์สใหญ่ของเรานะครับ มีกว่า ยี่สิบ กว่าเทคนิค มีเยอะมากที่เราจะมา
อันนี้อันนี้ที่เอามาสอนนี่แค่ประมาณสักห้าเปอร์เซ็นต์เองใช่ไหมคะ
โอ้ใช่ครับ จริงๆไม่ถึง
อืม
ห้าเปอร์เซ็นต์ด้วยซ้ำครับ
อืม
ถ้าเพื่อนๆอยากรู้เทคนิคเพิ่มเติม และอยากจะมาเจอผมตัวต่อตัว หรือไม่ก็เจอแบบออนไลน์ครับ คอร์สนี้ฮะช่วยคุณอย่างแน่นอน ทักมาเลยครับ ไลน์ โอ เอ at Dr.Ohm โอเคนะฮะหวังเลยนะว่า
ไว้เจอกัน
คุณจะสามารถเปลี่ยนตัวเองได้ แล้วเราเจอกันครับ
โอ้
ผม